นั่นก็คือสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ในประเทศไทย ตลอดหลายปีที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยได้ทยอยปรับปรุงฝูงบินของตนเองให้ทันสมัย เพื่อตอบโจทย์ความต้องการด้านการป้องกันประเทศ ความท้าทายทางความมั่นคงในภูมิภาค และการพัฒนาเทคโนโลยีการบินที่รวดเร็ว รีวิวครั้งนี้จะไม่ใช่แค่พูดถึงความแรงหรือความสวยงามของเครื่องบิน แต่จะมองในมุมสมรรถนะเชิงลึกระบบอิเล็กทรอนิกส์การบำรุงรักษาตลอดจนต้นทุนการจัดหาและใช้งาน เพื่อให้เห็นภาพชัดว่าความคุ้มค่าของเครื่องบินขับไล่หนึ่งลำถูกกำหนดจากอะไรบ้าง ปัจจุบันไทยมีการใช้งานเครื่องบินขับไล่หลายรุ่น แต่รุ่นที่โดดเด่นในกองทัพอากาศไทยคือ Saab แจส สามสิบเก้า Gripen เอฟ สิบหก Fighting Falcon และยังมีการพูดถึงความเป็นไปได้ในการจัดหาเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ หรือแม้กระทั่ง เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด Boramae รวมถึงการอัปเกรด เอฟ สิบหก มือสอง ให้เป็นมาตรฐาน เอฟ สิบหก วี ถ้าเรามาเริ่มจากสมรรถนะกันก่อน สมรรถนะของเครื่องบินขับไล่ไม่ได้หมายถึงแค่ความเร็ว แต่ยังรวมถึงความคล่องตัวพื้นที่ตรวจจับบนเรดาร์ความสามารถในการติดตั้งอาวุธความทนทานในการปฏิบัติการและความง่ายในการบำรุงรักษาแจ๊ส สามสิบเก้า Gripen ของซาบมีชื่อเสียงในด้านความคล่องตัวสูง สามารถทำความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ที่แมท หนึ่งจุดสอง และความเร็วสูงสุดถึงแมท สอง จุดเด่นคือสามารถขึ้นและลงบนรันเวย์สั้นได้ เหมาะกับสนามบินในไทยหลายแห่งที่รันเวย์ไม่ได้ยาวมาก แถมยังมีน้ำหนักเบาใช้น้ำมันน้อยและต้องใช้กำลังพลซ่อมบำรุงน้อย ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาวได้มาก ส่วน เอฟ สิบหก Fighting Falcon นั้นเป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศไทยมาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แม้การออกแบบจะเก่าแต่การอัปเกรดเรื่อยๆทั้งในด้านระบบเรดาร์ เอ พี จี แปดสิบสาม เอ อี เอส เอ และการติดตั้งอาวุธใหม่ๆทำให้ยังคงสู้กับรุ่นใหม่ได้ดี โดยเฉพาะ เอฟ สิบหก วี ที่ใกล้เคียงมาตรฐานบล็อกเศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง สามารถตรวจจับและโจมตีได้แม่นยำขึ้น แต่ข้อเสียคือค่าใช้จ่ายในการบินและซ่อมสูงกว่ากริเปนเนื่องจากเครื่องยนต์กินน้ำมันและสึกหรอเร็วกว่า ระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ถือเป็นหัวใจที่มักถูกมองข้ามกริเปนรุ่นใหม่มีตัวเลือกติดตั้ง เอ อี เอส เอ Radar ที่ทำให้ตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ไกลขึ้น ส่วน เอฟ สิบหก วี ก็มีการอัปเกรดคล้ายกันพร้อมระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณขั้นสูง การเลือกลงทุนด้านนี้ต้องดูว่าอายุการใช้งานและภารกิจในอนาคตคุ้มค่าหรือไม่ ด้านการติดตั้งอาวุธกริเปนและ เอฟ สิบหก รองรับทั้ง เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ไอ ริส ที และเมตอสำหรับกริเปนที่มีความได้เปรียบในระยะยิงไกลเกินสายตา การมีขีปนาวุธพิสัยไกลทำให้ได้เปรียบในสงครามอากาศสมัยใหม่ นอกจากนั้นยังต้องพิจารณาอัตราความพร้อมปฏิบัติการกริเปนมีโครงสร้างที่ออกแบบให้ซ่อมง่ายทำให้พร้อมบินได้บ่อยกว่า เอฟ สิบหก ที่ต้องใช้เวลาซ่อมนานกว่าซึ่งส่งผลต่อจำนวนรอบการฝึกนักบินและความพร้อมรบในสถานการณ์จริง เรื่องราคาก็สำคัญกริเปน ซี ดี ราคาอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องส่วนรุ่น อี F ขยับไปที่ราว แปดสิบห้า ล้านแต่การซื้อจริงมักมาเป็นแพ็กเกจที่รวมการฝึก ชุดซ่อมและอะไหล่เช่นดีลของไทยกับซาบยังรวมเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า เอ อาร์ ไอ ที่ช่วยเพิ่มศักยภาพการรบแบบเครือข่าย เอฟ สิบหก วี Block เศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง ใหม่มีราคาประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแต่รวมอาวุธและการสนับสนุนแล้วอาจทะลุ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ หากซื้อ เอฟ สิบหก มือสองมาอัปเกรดราคาจะถูกลงมากแต่ต้องยอมรับว่าตัวเครื่องเหลืออายุใช้งานน้อยลงและค่าซ่อมในอนาคตสูงขึ้นส่วน เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ที่ไทยให้ความสนใจนั้นราคาต่อเครื่องราว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ แต่ต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มมากเพื่อรองรับเครื่องบินล่องหนรุ่นนี้ ข้อดีคือความสามารถด้าน stealth sensor fusion และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่เหนือชั้นในภูมิภาค แต่ค่าบินต่อชั่วโมงแพงกว่าของกริเปนถึงเท่าตัวคำถามคือความได้เปรียบนี้คุ้มกับงบประมาณหรือไม่ ภูมิศาสตร์ของไทยทำให้ต้องเน้นทั้งการป้องกันชายฝั่งการลาดตระเวนชายแดนและการสกัดกั้นการล้ำเขตกริเปนสามารถเชื่อมข้อมูลกับ เอ อาร์ ไอ ได้อย่างราบรื่นทำให้ได้ข้อมูลสถานการณ์แบบเรียลไทม์จากหลายแหล่งโดยไม่ต้องพึ่งเรดาร์บนเครื่องเพียงอย่างเดียว ต้นทุนการฝึกก็เป็นประเด็นกริเปนมีต้นทุนบินต่ำทำให้นักบินฝึกได้มากชั่วโมงกว่า เอฟ สิบหก ที่กินน้ำมันและค่าซ่อมสูงการฝึกที่ต่อเนื่องช่วยให้พร้อมรบมากกว่า ด้านการซ่อมกริเปนมีระบบซ่อมในประเทศที่รวดเร็วไม่ต้องส่งไปต่างประเทศมากนักทำให้ความพร้อมสูงในยามฉุกเฉินส่วน เอฟ สิบหก แม้มีโครงสร้าง supply ทั่วโลกแต่บางครั้งการจัดหาชิ้นส่วนก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยทางการเมือง จากการซ้อมรบจำลองกริเปนสามารถเอาชนะ เอฟ สิบหก ได้ในบางสถานการณ์เพราะมีพื้นที่ตรวจจับเรดาร์เล็กกว่าและติดขีปนาวุธเมตอร์ที่ยิงไกลกว่าแต่ถ้า เอฟ สิบหก มีเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ช่องว่างนี้จะลดลงกลายเป็นเกมวัดใครเห็นใครก่อนและใช้มาตรการตอบโต้ได้ดีกว่าในแง่วางแผนการเงินไทยต้องมองทั้งราคาซื้อและค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งานบางเครื่องซื้อ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์แต่ใช้งานไปตลอด สามสิบ ปีอาจรวมแล้วเกิน สองร้อย ล้านดอลลาร์รวมถึงค่าเชื้อเพลิงอะไหล่การอัปเกรดและการฝึกนักบินปัจจัยด้านภาพลักษณ์ก็มีน้ำหนัก การซื้อ เอฟ สามสิบห้า สร้างความน่าเกรงขามในเวทีการเมืองและการทูตแต่การมีฝูงกริเปนและ เอฟ สิบหก วี ที่สมดุลอาจให้ความคุ้มครองทางอากาศได้ครอบคลุมกว่าในงบประมาณเดียวกันในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์และอินโดนีเซียก็เร่งอัปเกรดฝูงบิน สิงคโปร์ซื้อ เอฟ สามสิบห้า บี แล้วส่วนอินโดนีเซียสนใจราเฟลและ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเปลี่ยนสมดุลทางเทคโนโลยีไป ไทยจึงต้องเลือกให้ดีว่าจะเน้นเหนือชั้นทางเทคโนโลยีหรือคุ้มค่าการใช้งาน สุดท้ายขึ้นอยู่กับภารกิจถ้าต้องการครองอากาศด้วยเครื่องบินล่องหน เอฟ สามสิบห้า คือคำตอบแต่ถ้าต้องการความคุ้มค่าและพร้อมรบสูงกริเปนและ เอฟ สิบหก วี ยังคงเป็นตัวเลือกหลักหรืออาจผสมทั้งสามแบบเพื่อให้มีทั้งความคุ้มค่าความแรงและเทคโนโลยีล้ำในฝูงบินเดียวสรุปแล้วสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่ไม่ได้วัดแค่ความเร็วหรือเทคโนโลยีบนกระดาษแต่วัดจากการผสานเข้ากับยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศความคุ้มค่าตลอดอายุการใช้งานและความพร้อมรบในสถานการณ์จริงการตัดสินใจของไทยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าจะกำหนดอนาคตของกองทัพอากาศและตำแหน่งของประเทศในเวทีภูมิภาคไปอีกหลายทศวรรษและไม่ว่าทางเลือกจะเป็นแบบใดมันจะน่าติดตามอย่างยิ่งว่าความสมดุลระหว่างสมรรถนะราคาและความเป็นจริงทางปฏิบัติจะลงตัวอย่างไรในท้องฟ้าเหนือแผ่นดินรอยยิ้มแห่งนี้